ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับ วันนี้ผมมาแจ้งราคาให้นะครับต้องกระจ่างนิดนึงนะครับว่า ราคาที่แจ้งเป็นแนวทางนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหลายๆเจ้าหลายๆคนเขาเปิดราคาทุเรียนมานะครับราคาก็จะประมาณนี้นะครับไม่ไม่ต่างจากตรงนี้มากนะครับตรงนี้เป็นราคาที่ลงเขาเปิดรับซื้อจริงนะครับหลายสถานที่นะครับ ทีมงานเนี่ยมีการเปรียบเทียบกันนะครับว่าตรงนู้นเปิดเท่านี้ตรงนี้เปิดเท่านี้นะครับก็เอามานะครับเฉลี่ยก็ประมาณนี้นะครับราคาจะไม่ต่างจากตรงนี้ที่มีการรับซื้อกันนะครับหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับว่า มันเป็นมาแบบนี้นะครับจึงขอ นำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับที่ได้มารับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเริ่มให้ที่หมอนทองเลยวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกับยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมเริ่มให้ที่หมอนทองนะครับ เอ บี นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ สองถึงหก กิโลกรัม เอ บี ซี หนึ่งร้อยสิบนะครับ สองถึงหก กิโลกรัมเกรด C อยู่ที่เก้าสิบครับเกรด D อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผมเร็วไปหรือเปล่าเดี๋ยวช้าลงนิดนึงนะครับ ชะนีนะครับ เอ บี ซี อยู่ที่เก้าสิบนะครับ สองถึงห้า กิโลกรัมนะครับแล้วก็ เอ บี เนี่ยเห็นมีหนึ่งร้อยนะครับถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ สองจุดห้า ถึงหก กิโลกรัมแล้วก็เกรด C อยู่ที่เก้าสิบครับวันนี้เสียงจะค่อยนิดนึงนะครับก้านยาวนะครับผม เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ สองถึงหก กิโลกรัมเกรด C อยู่ที่แปดสิบนะครับผมต่อกันที่กระดุมนะครับ เอ บี ซี อยู่ที่ แปดสิบนะครับ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมบวกนะครับแล้วก็ เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมบวกนะครับผม แล้วก็พวงมณีนะครับผม เอ บี ซี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้านะครับ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมบวกนะครับแล้วก็ เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งจุดแปด บวกนะครับผม ส่วนเกรด C เนี่ยอยู่ที่แปดสิบนะครับนี่คือราคาคร่าวๆนะครับวันนี้หากมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับที่จะนำทุเรียนไปขายนะครับตามลงนะครับนี่คือราคาส่วนมากของวันนี้ที่มีการรับซื้อกันนะครับyutthapong Chanal ได้นำมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้รับทราบกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดยุทธพงศ์กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องต่อไปขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้อง เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ